เรื่องของครูจูนนี่โตเกียวมิวสิคที่ไม่มีใครรู้ บอสบิ๊กยอมรับในการตัดสินใจของครูจูนนี่ ชาวเน็ต เอฟ ซี แห่ให้กำลังใจ รักและยังเชียร์เหมือนเดิม ล่าสุดค่ะพี่น้องเอ้ย อี พี นะคะเนาะ อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะพี่น้อง ทางครูจูนนี่นะคะเนาะ เพิ่นกะมีเรื่องมาบอกทุกคนนะคะเนาะ เรื่องที่ทุกคนไม่มีใครรู้ของครูจูนนี่ว่าซั่นพี่น้อง ซึ่งอยู่บนเวที อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด ทางครูจูนนี่ใส่ชุดสีชมพูสวยหวานแหววค่ะ รอบข้างด้านข้างนะคะกะมีทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็คุณมะเดี่ยวนะจ๊ะเนาะ อ่า ให้สัมภาษณ์นะคะเนาะ เพิ่นกำลังสัมภาษณ์ครูจูนนี่อยู่พี่น้องเอ้ย มาฟังครูจูนนี่แล้วมีหยังสิบอก เอฟ ซี กัน ไปฟังพร้อมกันเลยจ้า
ก็มีความดีใจนะคะที่ได้มารู้จักบอสได้มารู้จักทุกคนแล้วก็ได้มาเป็น อีกหนึ่งที่แม่แม่โตเกียวคอยสนับสนุนเรื่อยมานะคะทั้งในบ้านฮักทั้งในด้อมแล้วก็ นอกบ้านด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้จูนี่ก็บ่อยากที่จะ ปิดบังแล้วก็ปกปิด แม่แม่ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี อีกแล้วนะคะเพราะว่าจูนี่ได้ปรึกษากับบอสอย่าง ถี่ถ้วนแล้วคุยกันแล้วนะคะ ปรึกษา อย่างละเอียดแล้วนะคะในการตัดสินใจครั้งนี้
ต้อง ต้องบอกว่าก่อนที่จะเข้ามา
ค่ะ
ชีวิตจูนี่ยังเป็นจูนี่ลำซิ่งธรรมดาอยู่วันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปเป็นจูนี่โตเกียวมิวสิก
แมนค่ะ แมนค่ะ
ถ้าวันนี้ เราพูดเรื่องนี้ออกไปจะมั่นใจไหมว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนจะเปลี่ยนในทางที่ดีหรือไม่ดี
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แม่แม่ เอฟ ซี ว่าจะให้โอกาสหนูไหม นะคะ ก็ เป็นการตัดสินใจที่หนูคิดมาคิดหนักพอสมควรนะคะกว่าหนูจะตัดสินใจได้นะคะเพราะว่า ไม่รู้ว่าการการพูดในครั้งนี้แม่แม่จะให้โอกาสหนูไหมแล้วก็ จะเป็นกำลังใจให้หนูต่อไปไหมนะคะ
ซึ่งอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับเนาะยอมรับแล้วก็จะไปต่อในทิศทางไหนก็
ค่ะ
จะเป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องของต่อจากวินาทีนี้
ค่ะ
นะคะ
ซึ่งก็เขาก็ตัดสินใจของเขาแล้วเนาะเราก็
ค่ะ
ค่ะ
ไปเพียงแค่ ยืนอยู่ข้าง
อ่า
ค่ะ
ๆและให้กำลังใจ แล้วก็เชื่อมั่นในความสามารถว่า ถึงแม้วันนี้ครูจูนี่จะอยู่ที่ไหนหรืออยู่ตรงไหน หรือจะยังไงก็ยังเป็นครูจูนี่เพราะนั่นคือเขา
ค่ะ
ที่
ที่เป็นเขาแบบนี้ที่เป็นความสามารถที่ติดตัวเขาแบบนี้
แบบนี้ ยังไงก็มองที่ความสามารถหรือมองที่คุณภาพงานอยู่แล้ว
นะคะ
หวังว่าแม่ๆจะมองในมุมนั้นเหมือนที่ บอสมองมาตลอด นะคะ จุนนี่ขออนุญาต
พร้อมไหมคะ
<laughs> ทำใจมาสักพักพร้อมค่ะ
ก็คิดก็คิดอยู่เนาะ
<laughs> คิดค่ะ
คิดเยอะอยู่เพราะว่ามันมันก็มีกระทบหลายๆอย่าง
คิดหนักอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
แต่จะกระทบดีหรือไม่ดีอันนี้ต้องมาลุ้นต้องมา
อยู่ที่ เอฟ ซีจะ
ใช้ ยูเอฟ ซี จริงๆนะฮะ
ค่ะ หนูขออนุญาต พูดถึงคนพิเศษ คนพิเศษที่สุด
ค่ะ
เป็นเหมือนดั่ง แก้วตาดวงใจนะคะ ขออนุญาตเปิดตัวเลยไหม
ได้เลยค่ะ
ขออนุญาตแนะนำอย่างเป็นทางการค่ะ แม่แม่ค่ะ
แก้วตาดวงใจของครูจูนนี่โตเกียวมิวสิกครับ
เชิญค่ะ
นี่ตี
ผู้ใดล่ะน้ำอูนบอกค่ะน้ำอูนนะคะน้ำ
อ๋อน้ำว้าว
อย่าบอกนะว่านี่คือคุณพ่อ เอาไม่ใช่
ไม่ใช่
น้องชาย
น้องชายค่ะ น้ำอุ่นเป็นน้องไส้น้องหลายคนก็ถามมาตลอดว่าน้องอุ่นกับจุนนี่เป็นพี่น้องกันจริงๆไหมพี่น้องกันจริงๆนะคะจุนนี่เป็นเอื้อยน้ำอุ่นเป็นน้องไส้สุดทอง
ครับ ครับ
นะคะเป็นพ่อแม่พ่อแม่เดียวกันนะคะ
ครับ
แล้วก็
แล้วตัวน้อยๆคือ
ตัวตัวเล็กนี่คือ อ่าลูกสาวของจุนนี่เองค่ะ
ขอเสียงประมือหน่อยครับ
<laughs> บอเป็นศิลาออกจากคู่ปะนะบอเป็นศิออกจากโตเกียวคุณว่า
โอ้ อ๋ออันนี้
อ๋อ
อืม
หนูหนูคงไม่ลาออกค่ะหนูคงแก่แก่ตายค่ะ
แก่ค่ะ
ป๊าดพี่น้องคุณครูจูนนี่เฮ็ดให้ชาวเน็ต เอฟ ซี ลุ้นไปตามตามกัน ใจหายไปตามตามกันค่ะพี่น้อง นึกว่าเพิ่นสิเว้าอิหยังเนาะค่ะเนาะ ใจหายหมดนึกว่าครูจูนนี่จะออกจากโตเกียวมิวสิก จั่งใดก็ยินดีนำเด้อค่ะเด้อกับลูกสาวน่ารักมากๆ น้องมัดหมี่ค่ะ น่ารักมากๆเลย เด็กน้อยมัดหมี่คือผ้าขาวอันบริสุทธิ์ของแม่จูนนี่ เรารักพวกคุณที่ผลงานการแสดงและพร้อมที่จะยอมรับในครอบครัวของพวกคุณด้วย เอฟ ซี หลายๆคนนะคะเนาะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ อ่า เนาะ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็พร้อมสนับสนุนคุณครูจูนนี่รวมไปถึง เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี หลายๆคนก็บอกว่ารับได้จ้า ติดตามคือเก่านั่นละ ไอ้ก้องลูกสามยังติดตามเราเลย ว่าสันดูที่ผลงานจ่ารักโตเกียวมิวสิก มัดหมี่โตเกียวมิวสิกน่ารักมากค่ะลูก ยิ้มเก่งไม่เขินอายเลย เพิ่นว่ากล้าแสดงออกนะคะเนาะ หลงรักแล้วนะคะเนาะ หลายๆคนก็บอกว่ารู้แล้ว ทางผู้ใหญ่บ้านเคยพูดมานานแล้ว เราอยากเห็นครอบครัวด้วยซ้ำ เป็นเรื่องธรรมดา เปิดแล้วเดี๋ยวนี้นะคะครูจูนนี่ไม่ต้องคิดมากค่ะสู้ๆเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี หลายๆคนก็ตกใจละค่ะว่าครูจูนนี่สิลาออกจากค่ายโตเกียวมิวสิกหรือว่าสิลาออกจากการเป็นครูก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ หลายๆคนก็ขอชื่นชมในผลงานและก็นิสัยของศิลปินนะคะเนาะแล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆค่ะเป็นกำลังใจให้ครูจูนนี่ทำงานต่อไปนะคะเนาะหลายๆคนก็บอกว่ายิ่งรักครูจูนนี่เพิ่นว่ารักเหมือนเดิมค่ะรักที่ความสามารถนะคะพี่น้องเนาะเพราะว่าแม่ๆ เอฟ ซี ก็บอกว่าจักสิอายหยังครูจูนนี่มันเป็นการดีด้วยซ้ำไปบ่ต้องอายดอกสู้ๆเด้อเพิ่นว่ารักคือเก่าบ่มีผลกระทบอีหยังเลยเพิ่นว่านะคะเนาะแถมแม่ๆ เอฟ ซี ก็ยังรักมากขึ้นเอ็นดูน้องซะอีกว่าซั่นเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะเนาะ มีใครบอกหรือเปล่าว่าครอบครัวนี้ลูกสาวน่ารักมากๆเพิ่นว่าค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะพี่น้องเรื่องของครูจูนนี่ที่ไม่มีใครรู้มื้อนี้ทางครูจูนนี่ก็มาเว้าสู่ชาวเน็ตได้ฟังกันทางบอสบิ๊กเพิ่นบอกว่ายอมรับในการตัดสินใจของครูจูนนี่นะคะในมื้อนี้นะคะเนาะจั่งใดแล้วพี่น้องเอ้ยหายตกใจยังหายข้องใจแล้วยังค่ะพี่น้องว่าสิลาออกจากโตเกียวหรือออกจากครูสรุปแล้วบ่ได้ออกเด้อค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิอยู่ไปจนเฒ่าพู้นล่ะค่ะพี่น้องเรื่องเซอร์ไพรส์ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะน้องมัดหมี่น่ารักมากๆค่ะพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมานำกันจนจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปครูจูนนี่นี่นะคะพี่น้องสามารถคอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปได้เด้อสำหรับคลิปนี้พี่น้องต้องขอลาพี่น้องไปก่อนเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะค่ะพี่น้องขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ